บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สาม อัลอิมรอน คลิปที่ สามจุดสี่สอง ซูเราะห์ที่สาม อาลิอิมรอน สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อย อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ สี่สิบเอ็ด อายะห์ที่ สี่สิบเอ็ด
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
คำแปล เขากล่าวว่า พระผู้อภิบาลของฉัน ได้โปรดให้สัญญาณแก่ฉัน พระองค์ตรัสว่า สัญญาณของเจ้านั้นคือ เจ้าจะไม่ วงเล็บเปิด สามารถ วงเล็บปิด พูดกับผู้คนสามวัน เว้นแต่โดยการบอกใบ้ และจงระลึกถึงพระผู้อภิบาลของเจ้าให้มาก และจงสดุดีพระองค์ทั้งยามค่ำและรุ่งอรุณ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ สี่หนึ่ง ของประโยคที่ว่า พระผู้อภิบาลของฉัน ได้โปรดให้สัญญาณแก่ฉัน อรรถาธิบายว่า นั่นคือ โปรดประทานเครื่องหมาย หรือสิ่งที่จะทำให้ฉันได้มั่นใจว่าจะมีลูกชายมาเกิดแก่ชายชราและหญิงที่เป็นหมันด้วยเถิด อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ สี่สอง ของประโยคที่ว่า พระองค์ตรัสว่า สัญญาณของเจ้านั้นคือ เจ้าจะไม่ วงเล็บเปิด สามารถ วงเล็บปิด พูดกับผู้คนสามวัน เว้นแต่โดยการบอกใบ้ และจงระลึกถึงพระผู้อภิบาลของเจ้าให้มาก และจงสดุดีพระองค์ทั้งยามค่ำและรุ่งอรุณ อรรถาธิบายว่า วัตถุประสงค์ของคำพูดในตอนนี้ ก็เพื่อที่จะทำให้พวกคริสเตียนตระหนักถึงความเชื่อผิดๆของพวกเขา ที่ไปถือเอาอีซา หรือเยซู เป็นบุตรของพระเจ้า และเคารพสักการะท่าน การหยิบยกเอาเรื่องการเกิดที่ผิดปกติของนบียะฮยาขึ้นมาในกุรอาน ก็เพื่อที่จะเป็นการแนะนำไปสู่ข้อโต้แย้งกับความเชื่อผิดๆของพวกเขาที่จะติดตามมา โดยต้องการจะชี้ให้เห็นว่าการกำเนิดอันมหัศจรรย์ของอีซาหรือเยซูนั้น ไม่อาจที่จะทำให้ท่านมีฐานะเป็นพระเจ้ามากไปกว่าการเกิดอันผิดปกติของนบียะฮยาแต่ประการใด จบอายะฮฺที่ สี่สิบเอ็ด ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่ สองร้อยห้าสิบ ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ